โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะอาทิตย์นี้มีแต่กระแสแรงๆทั้งนั้นเลย
แรงไม่แรงล่ะ
ค่ะ
มันต้องมาดูว่าบ้านใครมีสินแสคนไหนเก่งคนไหนไม่เก่งดูฮวงจุ้ยเป็นยังไงเฮ้ยเบ็ดเสร็จดูบ้านไปดูบ้านมาหมดไปหกสิบกว่าล้าน
ใช่ค่ะตอนแรกที่ฟังข่าวก็ไม่อยากเชื่อนะคะแต่พอเจอผู้เสียหายคุณยุ้ยกับคุณแม่ก็คือโอนเงินไปให้กับหมอดูฮวงจุ้ยที่ชื่อว่าอาจารย์ออสหรืออาจารย์ธนวันหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามตีลี่ฮวงจุ้ย
อืม
คือทางลูกสาวทางคุณยุ้ยบอกค่ะว่าตอนแรกที่ให้อาจารย์มาดูฮวงจุ้ยครั้งแรกเนี่ยอาจารย์เรียก ห้าหมื่นห้าพัน ก็โอนให้สองครั้ง สองหมื่น แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน แล้วพอหลังจากนั้นนะคะอาจารย์ก็จะทักมาบอกว่าที่บ้านเนี่ยต้องมีเครื่องรางของขลังเข้ามาเสริมดวงเพราะว่าบ้านของคุณยุ้ยกับคุณแม่มีคอนโดมาสร้างแล้วทางคอนโดเนี่ยเหมือน ดูดพลังดีๆไปแล้วเอาพลังที่ไม่ดีใส่มาที่บ้านต้องมีการปรับฮวงจุ้ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะของพี่รนถึงเครื่องรางของขลังหลากหลายชนิด
นี่ นี่คือบ้านหลังที่เขาเอากระดูกผีไปโปรยเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์ออสบอกว่าเนี่ยใกล้คอนโดนะคอนโดจะดูดพลังของคนในครอบครัวไปอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตได้ต้องรีบแก้ถ้าพลังงานหมดนั่นคือหมดชีวิตแล้วก็ให้ซื้อสิงกับกิเลนมาตั้งหน้าบ้านสองตัวขนาดแปดฟุต
ครับ
รวมค่าส่งคู่นี้นะคะพี่รน
ครับ
หนึ่งล้านสามแสนบาท
อ้าวยังไม่แพงยังไม่แพง
หนึ่งล้านสามแสนบาทก็โอนไปแต่มันไม่ใช่คู่เดียว
ฮะ
อาจารย์บอกว่าต้องสี่คู่เฉพาะสิงกิเลนนี่คือห้าล้านสองนะคะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
มันแพงไปไหม
น่า
มันแพงมากเลยนะ
อาจารย์ดูฮวงจุ้ยหลายท่านก็บอกว่ามันแพงมากไม่มีสิงกิเลนคู่ไหนที่จะต้องเป็นล้าน
ยังไม่จบ
ยังไม่จบต้องมีองค์เทพด้วยค่ะพี่รน
ผมจะเห็นบอกเขาให้ซื้ออยู่สี่องค์ใช่ไหม
ค่ะ
องค์ละแสนใช่ไหม
องค์ละแสนเจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อกวนอูเทพเจ้าไถ่สิงเอียะแล้วก็
อ่าแล้วก็ เทพเจ้าจงขุยอ่าเป็นสี่องค์สี่แสน
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่จบนะครับ
ยังค่ะต้องทำพิธีค่ะพี่รนพิธีนี้เรียกว่าโรยพระผงตะดูกผีก็ต้องไปขุดหลุมสี่หลุม นี่
อ๋อหลุมนี่เหรอ
หลุมนี้ค่ะ สี่มุมรอบบ้านค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ทราบไหมคะ
ผมว่าแค่ขุดหลุมเนี่ยมันน่าจะแค่ช่างงัดขึ้นมาไม่กี่ร้อยมั้ง
ไม่ใช่ค่ะทำพิธีด้วยสี่หลุมนี้สี่ล้านสี่
ครับ
สี่ล้านสี่
ฟังไม่ผิดครับ
ไม่ผิดค่ะ
ค่าเจาะแล้วเอาผงกระดูกคนตายใส่เข้าไป
อืม
สี่ล้านกว่า
ค่ะ แต่ก็ยัง ไม่ดีขึ้นมันต้องปรับอีกค่ะพี่รน
ยังไม่จบอีก
ต้องขึงแห
แหอะไรอีก
หน้าบ้านกับหลังบ้าน
ทำไมต้องขึงแห
จุดละห้าแสนคือสิ่งไม่ดีจากคอนโดมาปุ๊บมันจะได้ตกลงที่แหแล้วก็จะได้เด้งออกเลย
คนทำไมฮะคนในคอนโดเขาปาขยะมาหรือว่าไง
เขาบอกว่ามีพลังงานที่ไม่ดีส่งมา
โอ้
ค่ะมันก็จะติดอยู่ที่แหแล้วเด้งออก
โอ้
สองจุดค่ะ
อย่างนี้ก็แปลว่า แค่ติดแหเราก็โชคดีเหรอ
ก็อีกล้านหนึ่งอะค่ะ
ล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านใช่ค่ะ
แหเนี่ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันเป็นไปซื้อตลาดนัดเนี่ยพี่หมวยรู้ไหมไม่ไม่ถึงพันนะ
ค่ะ
ไอ้แหห้าแสนเนี่ยขออภัยครับแหห้าแสนเนี่ย ไปซื้อตลาดเนี่ยไม่ถึงพันนะ
อืม
เราต้องขโมยแหมาด้วย
ใช่ค่ะ
เอ้าแล้วขโมยแหเข้ามาเจ้าของแหเขาไม่ตามจับเหรอ
เออนั่นน่ะสิคะยังมีอีกนะคะต้องเสียค่าทำพิธีตั้งศาลตี่จูเอียะเจ้าที่ที่บ้าน สองหมื่น นะคะ
อ่าอันไม่แพงไม่แพง
สองหมื่น ยังรับได้อยู่
อ่าไม่แพงไม่แพง
ค่ะค่าของไหว้สามหมื่น
ไม่แพงไม่แพง
ค่ารูปปั้นและศาลแสนสี่
ไม่แพงไม่แพง
รวมทั้งหมดเซตนี้คือแสนเก้า
ไม่แพงไม่แพง
ที่เสียเพิ่มอันนี้ถือว่ารับได้
ไม่แพง
แต่มันมีพิธีใหญ่ค่ะ
ฮะ
พิธีแซกี
อะไรอีก
ที่ไปซื้อที่ดินที่ชลบุรี
อืม
สี่ล้านห้าไม่มีโฉนดด้วยนะคะ แล้วที่แพงสุดก็คือพอซื้อที่ดินแล้วต้องมีหินนำเข้าจากจีนค่ะพี่โดนตัวเลขที่เห็นเนี่ยค่ะมองไม่ผิดนะคะสามสิบแปดล้านบาท
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือค่าหิน
คุณยายเชื่อได้ยังไง
อาจารย์บอกว่าเป็นหินแกรนิตจากประเทศจีน
ครับ
แล้วก็ต้องมีค่าแกะสลักด้วย สองแสน
สองแสน
ค่านำเข้าหินอีก สองแสน ค่าภาษีอีก หกแสน แล้วอาจารย์ยืมเงินด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอดูยืมเงินด้วยเหรอ
หมอดูยืมเงินด้วยค่ะหมอดูยืมอีก ห้าแสน ยังมีอีกนะคะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้รับการติดต่อจากทางการของจีนให้ไปดูฮวงจุ้ยที่จีนอาจารย์จะไปดูสุสานจินซีฮ่องเต้
ครับ อาจารย์จะไปเที่ยวเหรอ
อาจารย์จะไปดูสุสานจินซีฮ่องเต้อาจารย์ต้องขอยืมเงินหน่อย
ขอยืมเงินลูกศิษย์
ใช่ค่ะ
ลูกศิษย์คนนี้ใจดีจังเลย
อีกสองล้าน
สองแสนหรือสองล้านนะ
สองล้าน
ให้ไหม
ให้ค่ะ คือทางคุณยุ้ยกับคุณแม่บอกว่าทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความศรัทธาในตัวอาจารย์คือได้เห็นอาจารย์ออกทีวีอาจารย์มีรายการน่าเชื่อถือก็ด้วยความศรัทธาค่ะทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จหกสิบหกล้าน
หกสิบหกล้าน
อืม
ผมนี่ซิดเลยนะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่ล้านหนึ่งเลยแสนหนึ่งยังหายากเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
นี่นี่คือส่วนหนึ่งเวลาหมอดูไปทักทายเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าหมอดูมักจะทักว่าถ้าไม่ทำชะตาจะขาดถ้าอยากให้ชะตายืดยาวจะต้องมีการทำพิธี
อืม อืม
ความเสียหายล่าสุดทั้งหมดเนี่ยมีผู้เสียหายประมาณสามสิบห้าคนรวมความเสียหายประมาณแปดสิบกว่าล้านบาท
ค่ะ แล้วคดีนี้ค่ะทางกองปราบก็ดูแลนะคะทางผบตร action เร็วมากค่ะ
ครับ
ท่านสั่งการให้พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตรมาดูแลคดีนี้ตีลี่ฮวงจุ้ย
ตีลี่ฮวงจุ้ย
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามต่อนะคะคือในรายการนะคะมีเพื่อนแล้วก็มีป้าข้างบ้าน
อืม
ของอาจารย์ออสได้โฟนอินเข้ามาในรายการแล้วให้ข้อมูลที่น่าตกใจมากค่ะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วครอบครัวอาจารย์ไม่ได้ ดูสินแสมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นรุ่นที่สิบห้าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็ไม่ได้เป็นหมอดูทางคุณพ่อขับรถแท็กซี่
ครับ ฮะ อ่า
คุณแม่ขายแกงแล้วทำไมอาจารย์ออสถึงไปอ้างว่าตัวเองเป็นสินแสรุ่นที่สิบห้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะยังเป็นกระแสของหมอดูอาจารย์ออสหมอดูฮวงจุ้ยอย่างที่บอกว่าในโหนกระแสค่ะมีป้าข้างบ้านได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากพี่รน
ครับ ผมชอบมากเลยนะครับเวลาที่เราไปถามใครแล้วเราหาคำตอบไม่ได้ว่าบ้านหลังนี้เขาเป็นยังไงคือเขาไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวก็เลยต้องไปถามป้าข้างบ้าน
อืม ค่ะ
แล้วป้าข้างบ้านเขาตอบว่าไงนะ
โอ้ได้ข้อมูลเด็ดๆเยอะเลยค่ะ
อืม
หนึ่งก็คือทางครอบครัวนี้ไม่ได้เป็นครอบครัวที่ดูฮวงจุ้ยมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม
อืม
คืออาจารย์ออสอ้างว่าตัวเองเป็นหมอดูฮวงจุ้ยรุ่นที่สิบห้า
อืม
อาจารย์ออส ท่านนี้แหละค่ะซึ่งพอย้อนไปทางคุณพ่อของอาจารย์ออสทางป้าข้างบ้านให้ข้อมูลนะคะบอกว่าคือก่อนหน้านี้ค่ะคุณพ่อจะขับรถแท็กซี่แล้วมีลูกค้าที่เป็นสินแส ทางลูกค้าเนี่ยค่ะสอนวิชาการดูฮวงจุ้ยให้กับคุณพ่อแล้วคุณพ่อถึงมาถ่ายทอดให้กับลูก คุณพ่อไม่ได้ดูมาเป็นรุ่นที่สิบสี่
อืมอันนี้คือสิ่งที่ป้าข้างบ้านบอก
อืม ค่ะหนึ่งแล้ว
อ่าในในมือน่ะตีลี่ฮวงจุ้ยน่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เล่าพฤติกรรมของอาจารย์ออสด้วยว่าอาจารย์ออสเนี่ยเป็นเด็กเกเรมาก
อืม
ในช่วงที่เป็นวัยรุ่น
ป้าข้างบ้านนี่รู้ดีนะ
อ่ายังมีคุณวันเป็นอดีตคนสนิท
อืม
ของอาจารย์ออสสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยมาให้ข้อมูลเพิ่มด้วยว่าก่อนหน้านี้ค่ะอาจารย์ออสเคยเปิดร้านเหล้า
นะ อืม
ชื่อว่าเวอร์จิน
ครับ
อยู่แถว มหาวิทยาลัยย่านรังสิต ค่ะ
เอ้ยคุ้นคุ้นไว้
คุณคุณเวอร์จินเคยไปไหมคะ
เอ้ยคุ้นคุ้นไว้
เมื่อสิบยี่สิบปีก่อนแล้วตอนที่อาจารย์ออสมาที่ร้านเนี่ยค่ะก็จะมีเจ้าหนี้บางทีก็คือมีเจ้าหนี้มาตามเก็บดอก
อืม
แล้วให้ข้อมูลด้วยว่าอาจารย์ออสติดพนันบอล บอลก็คือคืนไหนคู่ไหนแข่งเนี่ยรู้ทุกคู่ แล้วก็เล่นพนันบอลฟังคุณวันค่ะ
เป็นเพื่อนเก่ากับทางอาจารย์ไอ้ตีลี่เนี่ยนะ
ค่ะ สมัยมหาลัยค่ะ
แล้วมันเกิดเหตุอะไรกับคุณวันครับ
คือเราก็คลุกคลีอยู่กับเขาทั้งช่วงเวลากลางคืนที่เขาเคยเปิดร้านหน้ามหาลัยอะค่ะ
เปิดร้านอะไร
เขา เขาเคยเปิดร้านเหล้าค่ะประมาณสิบปีกว่า
เดี๋ยวนะแต่เขาบอกแต่เขาบอกว่าเขาเป็นคนศึกษาเรื่องของศาสตร์มาตั้งแต่สิบสองเขาจะไปเกี่ยวกับเปิดร้านเหล้าได้ยังไง
ๆบอกชื่อร้านเหล้าได้ไหมคะ
จวนปิดไปยังครับ
ชื่อ ปิดไปแล้วค่ะ เพราะว่าสมัยนี้เขาไม่ให้เปิดเปิดร้านเหล้าหน้ามอแล้วค่ะ
ปิดแล้วพูดไปเลย
เราก็จะเห็นนะว่าตอนกลางคืนน่ะก็จะมีเจ้าหนี้อ่ะมักจะมาตามเก็บเรื่องเงินค่าพนันที่เขาแบบไปติดพนันไว้อะค่ะ
เขาติดพนันอะไรคุณยังไม่ตอบผมเลย
บอลไงคะเขาเล่นแทบทุกคู่อะที่มันมีสามารถแบบดูออนไลน์ได้อะค่ะ คือในมือก็จะมีหนังสือบอลน่ะไอ้เขาเรียกหนังสือพิมพ์ที่แบบจะต้องดูคู่นั้นคู่นั้นเราให้ความช่วยเหลืออะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่า
คือกว่าจะได้เงินคืนเนี่ยมันนานมากอะถ้าช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดประมาณเกือบห้าหมื่น
ห้าหมื่นเขายืมคุณวันไปทำอะไร
ก็ใช้หนี้บอลไงคะ
พ่อเขาเป็นหมอดูมาก่อนหรือเปล่า
เขาก็เล่าตรงกับคุณป้าข้างบ้านนะคะ ว่าพ่อเขาขับแท็กซี่มาก่อน แล้วก็แบบว่ารู้ศาสตร์อย่างเงี้ยมาจาก คนที่เขามาใช้บริการอะไรเงี้ยค่ะ
วันนั้นอาจารย์ออสโฟนอินเข้ามาในรายการด้วยนะคะ คือบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณยุ้ยกับคุณแม่ สามารถจะคุยกับผมได้ สามารถจะเคลียร์กันได้ทำไมต้องไปออกข่าว
อืม
ให้ได้มีความเสียหายเกิดขึ้น แล้วทุกอย่างอะค่ะมันอยู่ในขบวนการ อย่างสิงห์ตอนนี้ก็เคยส่งรูปไปให้ดู ว่าอยู่ระหว่างการขนส่งเอาขึ้นรถจากจีน เดี๋ยวก็จะมาถึงไทย คือทุกอย่างมันดำเนินการอยู่ ลองฟังอาจารย์ออสค่ะ
ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นเป็นสินแสครับพี่หนุ่มเป็นแค่อาจารย์ออสดีกว่าครับเออทางคุณแม่ทางพี่ยุ้ยเนี่ยได้เชิญผมไปอาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้างตัวสิงห์เนี่ยที่เขาพูดถึงถึงสิงห์กิเลนเนี่ยมันต้องมีการแกะสลักต้องมีการนำเข้าต้องอะไรทุกสิ่งอย่างส่วนเรื่องหินสุสานเนี่ยมันเป็นหินแกรนิตดำพิเศษแล้วตอนที่เราทำเนี่ยซื้อหินมาทั้งก้อนเลยไปให้ช่างที่จีนเป็นคนแกะสลักแล้วก็เลเซอร์หินทั้งหมดที่ผมที่
หินอะไรครับมันสามสิบแปดกว่าล้านเลยนะ
มันมันใหญ่มากครับพี่หนุ่ม
โคตรสิงห์ยังไม่มาเลยอ่ะ
ก็สิ่งตัวนี้ครับที่ผมบอกแล้วว่าให้คุณป้าเข้าบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งให้เราจะดูเลิกไปตั้งให้ครับพี่หนุ่ม
ที่ดินที่คุณไปซื้อล่ะสี่ล้านกว่าเนี่ย
ครับ
ที่ชลบุรีมันมีจริงไหม
คือที่ดินเนี่ยเราไปขอซื้อไปแบ่งกับเขามานะครับไปทำเรื่องไปหมดแล้วแล้วรอแค่ตัวเขาเองเนี่ยที่จะไปเบิกเลิกแบ่งกับเขามาน่าจะประมาณหนึ่งไร่ครับ
มีโฉนดไหมมีสัญญาซื้อขายไหมครับ
อ๋อยังครับตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ
เงินเขาโอนไปแล้วนะเงินอยู่กับทางคุณหรือว่าอยู่กับทางฝั่งของคนที่
เงินอยู่กับทางผมเพื่อเราจะขอ
คุณโอนคืนก็ได้ไหมบอกเขาไม่เอาแล้ว
มีอะไรที่พี่จะไม่เอาพี่คุยกับผมเราคุยกันได้ง่ายกว่าแล้วก็ไปตกลงกันว่าจะคืนกันแบบไหนอะไรยังไง
ที่ดินเนี่ยคุณคุณยินดีที่คุณจะคืนกันเขานะ
คืนครับคืนครับ
เออไอ้สิงห์กับกิเลนสิงห์เนี่ยเขาไม่เอาคืนเขาไหม
มันอยู่ในกระบวนการนิดนึงพี่หนุ่มมันมีลูกค้าหลายคนเหมือนกันที่ขอคืนเราก็จะมีกำหนดระยะเวลาในการคืนมันสามารถมีคนรับช่วงต่อได้หรืออะไรได้เราก็จะทำแต่ทุกเคสเราคืนหมดนะครับพี่หนุ่มที่ยังไม่ได้ส่งนะเราคืนหมด
สิงห์นำเข้าจากจีนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า เขาเอาไปแกะสลักที่ปากช่องนี่เอง
ค่ะ
แล้วช่างที่แกะสลักก็ติดต่อกลับมาด้วย บอกยังค้างค่าสิงห์อยู่เลย ตกลงมันยังไงเนี่ย
ค่ะเป็นช่างแกะสลักที่บอกนะคะบอกว่าอาจารย์เคยมาจ้างให้แกะสลักสิงห์เนี่ยค่ะตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงปีช่วงปีหกสอง หกสามแล้วอาจารย์ก็ค้างเงินนะคะค้างเงินอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะพอถามอาจารย์ก็บ่ายเบี่ยงค่ะสุดท้ายแล้วช่างคนนี้ที่เป็นเจ้าของร้านแกะสลักหินที่ปากช่องโคราชก็เลยบอกว่าก็เลยหยุดทำส่งให้กับอาจารย์ตั้งแต่ปีหกสาม ก็เลยไม่แน่ใจว่าสิงห์ของคุณยุ้ยอะค่ะกับคุณแม่ที่คู่ละล้านสามมาจากจีนหรือว่ามาจากปากช่อง
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วงปีห้าเก้าถึงปีหกสามอาจารย์มาให้เขาแกะสลักก็จะมีหลายขนาดนะคะแปดฟุตหกฟุตสี่ฟุตสองฟุตก็มี
คือสิ่งที่แกะสลักที่มาจากจีนกับสิ่งที่แกะสลักในเมืองไทยรูปร่างหน้าตาจะไม่เหมือนกันถ้าพี่หมวยลองดูดีๆนะอาจจะไม่เหมือนกันอ่ะมีเสียงด้วยอ่ะขอฟังเสียงหน่อย
ค่ะ อ่า
เขาก็มาสั่งที่ร้านนี่แหละครับผมก็ไปส่งเขาที่บ้านเขาที่บริษัทเขา
อ่าเขาสั่งบ่อยไหม
สั่งมาร่วมกันมามาตั้งสองสามปีครับตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงปีหกสองผมก็หยุดทำให้
ทำไมถึงหยุดทำครับ
ไม่ได้ตังค์ครับ
ไม่ได้ตังค์
ครับ
และแล้วผมถามหน่อยแล้วถ้าเกิดเขาไปสั่งเมืองจีนน่ะเมืองจีนจะจะแพงของเราไหม
อันนี้ไม่แน่ใจก็ก็น่าจะแพงกว่าครับของของนอก
ของนอก
ครับผม
อ่ะเปิดราคาของจีนขึ้นมาดูสิ
ครับ
เนี่ยฮะอันเนี้ยขนาดเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สี่ฟุต สี่ฟุต
สี่ฟุต
สี่ฟุตนะ
ครับผม
สี่ฟุตก็ขายสองแสนห้า
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นของช่างนี่เท่าไหร่สี่ฟุต
หกหมื่น
หก
หกหมื่นครับ
หกหมื่นเนาะโอเค
ครับผม
อันนี้คือเป็นสิงห์จีนนะ
ครับผม
แล้วมีคราบกระดงก็เลยลูกลูกอะไรไม่รู้ในปากเลยนะ ลูกแก้ว
ลูกแก้วครับลูกแก้วครับ
ของช่างทำไหม
ผมลูกแก้ว นะครับ
ของช่างทำไหม
ทำครับก็มีเหมือนกันครับ
ทำ โอเค เห็นบอกช่างเองเนี่ยอัดอั้นในหัวใจมากเลยเพราะเขาไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม
สิงสิงกับกิเลนครับ ครับ
ยังไงดีคะพี่รน
ถ้าสิงห์จากจีนมันต้องมีศุลกากรภาษีนำเข้านำเข้าขออนุญาตมันก็ต้องมีต้นทุนสูง
อืม อืม
แต่ถ้ามันอยู่เป็นสิงห์ปากช่อง
หกหมื่นบาทสี่ฟุต
สิงห์จีน สองแสนห้าหมื่น
ค่ะ
ถ้าปรากฏว่าไปบอกเขาว่าสิงห์ตัวนี้นำมาจากจีนแต่จริงๆแล้วมาจากจีนปากช่อง
อืม ค่ะ
อันนี้ฉ้อโกงนะครับ
ฉ้อโกงประชาชนเลย
เพราะมีการโฆษณาลง Facebook Fanpage คนทั่วไปเข้าถึงได้
อ๋อ ค่ะผิดพรบคอมด้วยไหมคะ
พรบคอมก็โดนด้วย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะโดนกฎหมายฟอกเงินด้วย หนึ่งในความผิดมูลฐานของกฎหมายฟอกเงินคือฉ้อโกงประชาชนเห็นว่ามีเจ้าทุกข์ไปแจ้งที่กองปราบหลังเสร็จรายการโหนกระแส
อืม ค่ะ
เพราะงั้นถ้าสินแสดูอยู่สินแสมากองปราบมาเคลียร์ได้นะ
อืมยอมความได้ฉ้อโกงประชาชน
เป็นเหตุบรรเทาโทษ
อ๋อค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าก็เป็นกระแสแรงมากทนายตั้มค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะ ดูประเด็นทนายตั้มกับปมเงิน
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะคะ ที่ทนายตั้มบอกว่ามาดามอ้อยให้โดยเสน่หา
ครับ
ขณะที่มาดามอ้อยก็ออกมายืนยัน แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาไปกองปราบอยู่หลายรอบเลยนะคะ ไปให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวน ว่ายืนยันไม่ได้ให้โดยเสน่หา แล้วสอบแต่ละครั้งค่ะพี่รนสอบนานมาก
ผิดสังเกตด้วยนะ
เอาสอบนานค่ะ
คือปกติเวลาสอบปากคำไม่ใช้เวลานานขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีรายละเอียดคดีเยอะมาก
ค่ะ
สมมุติว่าเราไปแจ้งความข้อหาเดียวเนี่ยถ้าเราโอนเงินครั้งเดียวเราแจ้งสอบปากคำเต็มที่สามชั่วโมง
อู้อันนี้อย่างวันแรกไปก็ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมง
แสดงว่ามันอาจจะมีการโอนเงินหลายครั้ง
อ่า
พฤติการในการโอนเงินแต่ละครั้งเขามาดามอ้อยก็ต้องบรรยายว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
ค่ะแล้วไม่เฉพาะปมเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน มันยังมี สามสิบเก้า ล้านที่มาดามอ้อยโอนให้กับคนชื่อสาซึ่งเป็นภรรยาของคุณนุ
ครับ อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องรถเบนซ์ด้วยมีเรื่องค่าออกแบบด้วยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวนะคะว่าจะมีหมายจับทนายตั้มแล้วสุดท้ายหมายจับออกจริงค่ะวันพฤหัส
ครับ ตอนนั้นเหมือนทนายตั้มกำลังจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมไม่เหมือนใส่ชุดขาวทั้งคู่เลย
ค่ะ
แต่พอกำลังไปยังไม่ถึงวัดโดนควบคุมตัวก่อนเพราะศาลอนุมัติออกหมายจับ
อืม
แล้วข้อหาที่โดนข้อหานะครับแต่ละข้อหาเนี่ยนะครับพี่หมวยมีข้อหาอะไรบ้างนะ ช่อ
ฉ้อโกง
อ่าฉ้อโกงหนึ่งฟอกเงิน แล้วก็ร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินนี่ที่กำลังโทรเช็คเนี่ยเขากำลังเอาหมายจับให้ดูทางโทรศัพท์ก่อนเนื่องจากว่าพอได้หมายศาลปุ๊บก็ส่งไปทางอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน
ค่ะถูกจับที่ฉะเชิงเทราตามรายงานข่าวก็คือทนายตั้มจะเดินทางไปที่สระแก้วแวะทำบุญแล้วก็เนี่ยค่ะไปด้วยรถพอร์ชสีน้ำตาล
ครับ
แล้วถูกจับ ทางทีมข่าวของเรายังโทรติดต่อทนายตั้มนะคะทนายตั้มบอกว่าผมถูกจับแล้ว
อืม
ไม่ต้องตามมาเดี๋ยวกำลังจะเข้ากรุงเทพก็คือถูกนำตัวมาที่สอบสวนกลาง
ครับ
ค่ะ ภรรยาของทนายตั้มก็ถูกออกหมายจับด้วยเหมือนกันนะคะข้อหาจะเป็นร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อทำความผิดฐานฟอกเงินแล้วหลังจากนั้นทนายตั้มกับภรรยาถูกนำตัวมาที่กองปราบ
ครับ
จากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อไปคะพี่รน
ในหมายจับเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนสนใจก็คือตำรวจเขาติ๊กคำว่าขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
ภาษาบ้านอย่างเราก็คือค้านการประกันตัว
ค่ะ
เหตุผลที่ค้านการประกันตัวก็น่าสนใจให้เหตุผลว่าหนึ่งมีพฤติกรรมไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานสองมีพฤติกรรมอาจก่อให้เกิดอันตรายได้
ค่ะ
เท่ากับว่าชั้นตำรวจเนี่ยประกันไม่ได้ก็ต้องเป็นลุ้นเอาในศาลว่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่
อืม
ย้ำนะครับทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายตั้มเองก็ไปที่กองปราบและตอนที่ไปค่ะทนายตั้มบอกว่าก็เนื่องจากมีตำรวจมาอยู่ที่บ้านเหมือนมาดูที่บ้าน
คืออย่างนี้ตำรวจชุดหนึ่งเขานั่งทำสำนวนสอบสวนเขาจะไปขอศาลออกหมายจับทีนี้อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปเฝ้าหน้าบ้าน
ค่ะ อืม
พอศาลออกมาปุ๊บจะได้ไม่หนีอันนี้วิธีคิดตำรวจนะ
อืม ค่ะ
เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ
ทนายตั้มก็เลยมาที่กองปราบอะค่ะแล้วก็ยังยืนยันนะคะว่าได้รับเงินจากพี่อ้อยโดยเสน่หา
ครับ
พี่อัดพูดถึงทนายตั้มวันนี้ด้วยนะคะพี่อัดบอกว่าวันนี้ทนายตั้มโกหกหน้าตาย
อืม
แล้วบอกว่าจุดจบของทนายตั้มก็คือเรือนจำ
เดี๋ยวนะเพิ่งจะจับมือกันไม่ใช่เหรอ
อ่าเพิ่งจับมือกันแต่ทนายตั้มพูดถึงเออแต่พี่อัดพูดถึงทนายตั้มแบบนี้ค่ะ
ครับจับมือกันถึงสองวันหรือยังนะฮะก่อนจะมีเรื่องกัน
ค่ะ
อ่ะไปพิสูจน์กันครับว่าใครผิดใครถูกนะ
ทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้านะคะ